สวัสดีจ้า วันนี้พักเป็นวันปิกนิกปิดเทอมจ้ะ มากับคุณครูกับเพื่อนๆมาทะเลสาบ งามงามฝนตกดาแดดออกดาจ้ะแกเอ้ย นี่ให้ดู ฉันมาจากนู่นนะจ๊ะที่จอดรถอยู่ตรงนู้น อันนี้จะเดินอ้อมทะเลสาบ งามงาม มาแต่เพื่อนๆหกเจ็ดคน สวยมาก อันนั้นที่เป็นเขาเรียกว่าบัตรเองจะเรียกบัตรเองเขาเรียกว่า expressway เนาะ รถทางด่วนน่ะ สีน้ำสวยมากแกเอ้ย ยานี่ก็งามงาม สวยมากสวยมาก ฝนตกดาน่ะ เดิน ดูสีน้ำเถอะ โอ้ยสีฟ้าอ่อนงามงาม ด้านนี้มีแต่เขา มีแต่เขาเด้อจ้าวันนี้ มาปิกนิกกับเพื่อน ปิดเทอมแล้วก็เรียนซัมเมอร์ต่อเดือนหน้า อีกสามอาทิตย์จ้ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ